maebanbangkok เช้ามาพร้อมแสง
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ maebanbangkok ค่ะ เดี๋ยวระหว่างรอรับลูกเนาะ ห้าโมงประมาณห้าโมงห้าโมงครึ่งนะคะ ตอนนี้สี่โมงสี่สิบสองนาทีเนาะเรามารีวิวของที่เราซื้อมาก่อนเนาะเดี๋ยวอันดับแรกมาดูเสื้อกันไหม เสื้อแม่บ้านซื้อมาห้าตัวเลย ก็จริงๆเขาขายตัวละสองร้อยแล้วก็สองร้อยห้าสิบ ก็เลยบอกเขาห้าตัวตัวละสองร้อยแล้วกันนะคะ เพราะว่าแม่บ้านปวดแขนฝั่งนี้เนาะ ก็ได้เป็นอันนี้ค่ะ เป็นฝ้ายผสมลินินนะคะเพื่อนๆ อกสี่สี่ค่ะ แต่ว่าเป็นเสื้อตัวสั้น แต่ก็ไม่สั้นมากนะคะ นี่เป็นตัวที่สอง ก็สไตล์เดียวกันหมดค่ะ แม่บ้านชอบใส่ง่ายๆนะคะ ดูแล้วผ้ามันไม่ร้อนค่ะเพื่อนๆ เราก็ใส่กับยีนใส่กับขาสามส่วน ใส่กับกางเกงช้างอะไรได้หมดเลยนะคะ อันนี้ผ้าเป็นคอตตอน อันนี้ไม่มีลินินนะ อันนี้เป็นคอตตอน ใส่หน้าร้อนนะคะ เสื้อที่มันเป็นคอกลมแม่บ้านก็เอาเก็บใส่ลังไปเลยค่ะ เพราะว่า รักษากายภาพบำบัดเป็นปีนะคะ กว่าจะเสร็จเนาะ กว่าจะกว่าจะดีนะ นี่ ตัวนี้น่ารักค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้มีกระดุมข้างหลัง เนี่ยมีกระดุมข้างหลังหมดเลย แล้วก็ข้างหน้าเป็นกระดุมผ่าหน้า ลายมันน่ารักดีเนาะ พอดีเดินที่ เซ็นทรัลแล้วก็ที่ห้างอื่นๆมาสาม สามที่แล้วเนาะ ไม่เจอนะคะ ไม่เจอเสื้อสไตล์นี้เนาะ อันนี้ตัวนี้เขาบอกว่าตอนแรกเขาขายสามร้อย แม่บ้านยังว่าตัวนี้จะเล็กไปหรือเปล่า ตัวนี้เขาขายสามร้อยแล้วเขามาลดราคาเหลือสองร้อยห้าสิบแม่บ้านก็ต่อมาได้ในราคาสองร้อยนะคะ แต่อันนี้เป็นเสื้อตัวยาว อันนี้อันนี้ตัวยาวค่ะ จะมีสี่สี ก็จะมีม่วงขาว สีเบจ สีเขียวอ่อนแล้วก็เขียวแก่ แม่บ้านว่าเป็นสีเขียวอ่าเป็นสีม่วงจะสวยกว่าเนาะ ก็เอามาห้าตัวนะคะเพื่อนๆ ก็ใส่สบายเลยตอนนี้ไม่ต้อง เปิดเปิดหาแล้วว่าจะมีเสื้อผ้าใส่ไหมนะ แล้วก็เดินตลาดได้อันนี้มาค่ะ นางเล็ด เขาจะมีหวานจัดหวานพอดีนะ อันนี้เอาหวานพอดีมานะคะ สี่เอ่อ สี่ชิ้นใหญ่ๆนะคะ สามสิบบาทค่ะเพื่อน แล้วก็เข้าเซเว่น จะซื้อน้ำ ก็ได้น้ำมานะคะ เจ็ดบาท ได้แหนมต้มต้มจิ๋วมาค่ะ แต่วันนี้ยังกินไม่ได้เพราะว่าแม่บ้านกินเจเนาะ นี่ยี่สิบหกบาทค่ะ อันนี้โกแก่ค่ะเพื่อนยี่สิบบาท โอ้เกือบเละนะคะ ซื้อเค้กมาให้ลูกสาวค่ะ เขาชอบกินเค้ก สี่สิบ สี่สิบเก้าบาทกันเพื่อน มีช้อนมาให้ด้วยแล้วก็เย็นกำลังน่ากินเลยค่ะ ลูกสาวชอบกินเค้กค่ะ อันนี้แม่บ้านจะเอามากิน มะขามคุกค่ะ ยี่สิบบาท มันจะมี ยี่สิบบาท แล้วก็มี ยี่สิบห้าบาทนะคะ อันนี้ ยี่สิบบาท แล้วก็ซื้ออันนี้มาติดไว้ค่ะ สองอัน สองอันตกอันละยี่สิบห้ามั้ง ถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวต้องดูก่อน อันนี้เป็น แซลมอนย่างซีอิ๊วค่ะ แล้วก็ไข่กุ้งมายองเนส ซื้อมาอย่างละสองนะคะเพื่อนๆ เผื่อลูกๆเขาอยากกินเนาะ เผื่อเบื่อข้าวนะคะ ก็เรียบร้อยค่ะ ของเซเว่นหมดไป สองร้อยสี่สิบกว่าบาทนะคะเพื่อนๆ ลากันค่ะเพื่อนๆ โอ้วันนี้ตูมเยอะอยู่นะคะ แย้มหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะ เจ็ดดอกนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราตัดดอก ดอกนี้กัน คิโอพัตตานี่ หนามเยอะนะ หนามแหลมด้วยค่ะเพื่อน ดอกไหนอีก อันนี้ไหม หรือจะไว้ก่อน เนาะ ตัดดอกเดียวก็พอเนาะ เสียงแมวบ้านก็ อ๋อ ตรงนี้มีดอก อันนี้จะซูมแล้วเนี่ย เพิ่งเห็นนะ นี่จริงๆก็ตัดได้นะ ตัดเลย ได้สามดอกค่ะเพื่อนๆวันนี้ นี่ดูหนามเขานะคะเพื่อนๆ แหลมคมทั้งนั้น ตัดออกให้หมด
maebanbangkok เช้ามาพร้อมแสงแดดบางเบากาแฟถ้วยเก่ากับวันเบาๆเราเริ่มเรื่องราว เสียงรถในกรุงยังวุ่นวายไปแต่ใจฉันยังนิ่งไว้เพราะมีโลก
วันนี้จอดรถไกลเลยค่ะเพื่อนๆเราจะมากิน ข้าวมันไก่ต้มย่างทอด เจ๊แหม่มนะ อยู่ตรงข้ามซุ้มประตูเทศบาลบางระทึก ทางเข้า วัดดอนหวาย วันนี้ร้านข้าวมันไก่คนเยอะค่ะเพื่อนเพียบเลย